รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะ วันนี้
สวัสดีวันฮาโลวีนอ่า
ฮาโลวีนเนาะวันนี้
เราไม่ต้องแต่งหน้านะ
อ่ะไม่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 
น่ากลัวอยู่แล้ว
อ้าวคุณแหมน่ารักสิคะ
เล่นเองก่อน
อ่าเล่นเองก่อนก่อนที่จะโดนคนอื่นเล่นใช่ไหมนะคะ
อืมใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างเนาะฮาโลวีน
ค่ะ
ก่อนไปเที่ยว
โดยเฉพาะช่วงเย็น
อ่าก่อนไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมมาเล่นเราบอกตั้งแต่วันอังคารที่แล้วแล้วนะ
ที่ให้เตรียมบิลค่าไฟเอาไว้ใช่ไหมอ่า
อ่าบิลค่าไฟเดือนล่าสุดเนี่ย
อืม
ของตัวเองเดือนล่าสุดเลย
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเราดีใจใช่ไหม
ใช่
ที่แบบว่าค่าไฟฟ้าลดเพราะนั้นก็เลยแบบอยากเอาเรื่องนี้มาเล่นกิจกรรมวันนี้นะคะเราก็จะมีแจกของเนาะวันนี้เรามีแบตเตอรี่สำรอง
ค่ะ อืม
power bank นะสองชิ้นนะคะมาแจกนะคะเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมดิฉันชอบใครตอบได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกต้องและไวที่สุดสองท่านแรก
แต่ว่าเราสงวนสิทธิ์แค่ตอบแค่ในไลฟ์สดของเราเท่านั้นนะอ่าเพราะมันแค่สองรางวัลนะแป๊บเดียวก็
ได้ ในไลฟ์สดเท่านั้น อ่า
ครบแล้วอืม
โชว์บิลค่าไฟของตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
เราพิมพ์มาว่านี่เราถามแล้วนะ
อ่าเริ่มแล้วอ่าเริ่มกิจกรรมละอืม
เราถามแล้วนะ เราเริ่มเลยนะเดี๋ยวเราจะถามไปเรื่อยๆทั้งรายการเลยเผื่อว่าใครเข้ามาตอนต้นไม่ทันใช่ไหม
อ่า ค่ะ อืม
เฮ้ยแต่ถ้าใครเข้ามาช้านี่เสียเปรียบเลยนะ
ไม่เป็นไรก็เราให้สิทธิ์ก่อนนะใครมาก่อนได้ก่อน
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ่า คือคือพอเริ่มรายการเราอยากจะถามเลยใช่ไหมเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันอังคารที่แล้ว
ใช่ค่ะ เราเกริ่นไปแล้ว
เราพูดในไลฟ์สดไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเออสัปดาห์นี้เราจะเล่นกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็จะแจกของรางวัล
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเตรียมบิลค่าไฟไว้
เตรียมไว้แล้วอืม
แล้วก็มารอไลฟ์สดรายการของเราวันอังคารใช่ไหมคะว่าเราจะแจกของวันนี้เราแจก
ค่ะ
power bank นะหรือแบตเตอรี่สำรองนะคะอ่าพกติดตัวไปได้เลยนะคะส่งให้ถึงบ้านนะให้สองท่านท่านละหนึ่งรางวัลนะท่านละหนึ่งรางวัลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเลือกแต่ว่ากติกาก็คือเตรียมบิลค่าไฟไว้อย่างนี้ใครมีบิลค่าไฟแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
บ้านเพราะว่าบ้านทุกบ้านนะจะต้องมีบิลค่าไฟอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่
คือในบิลเนี่ยจะมีข้อมูลหลายอย่างมากมาย่เลยแต่ว่าสิ่งที่รายการของเราต้องการ
อ่า อ่าใช ใช่ คือ
ก็คือ
ในในในบิลค่าไฟเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบค่าพลังงานไฟฟ้าค่าบริการค่าอ่าไฟฟ้าผันแปรหรือ เอฟ ที นะคะแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราลองมาดูบิลค่าไฟของตัวเองเดือนล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่มีรัฐบาลประกาศลดค่าไฟฟ้าไปแล้วนะคะสิ่งที่เราจะถามมันจะอยู่แถวๆนี้คุณกัญญาดิฉันอยู่แถววงให้เลยนะ
อืม อืม ค่ะ
หยิบบิลค่าไฟฟ้าของตัวเองมาดูเลยนะถามว่าค่าไฟฟ้า
ผันแปร
ผันแปรหรือ
อ่า
เอฟ ที
ค่ะ
ในบิลค่าไฟฟ้าของตัวเองงวดเดือนล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
อ่า
อยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่เท่าไหร่
นะคะ
พิมพ์มาด้วยโชว์บิลของตัวเองแต่ว่าอะไรที่ควรเบลอเบลอไปด้วยนะอย่างเช่นชื่อที่อยู่อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าต้องเป็นบิลค่าไฟฟ้าของบ้านตัวเองนะไม่ใช่เอาบ้านคนอื่นมานะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าหรือไม่ก็ถ้าแบบว่าถ้าท่านสะดวกก็คืออาจจะพับส่วนบนลงไปก็ได้นะเวลา
อืม อ่า อะไรนะป้องกันนิดนึงนะคะ
เวลาเล่นมาก็พับมาอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ถ่ายมาให้เราเนาะ
อ่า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  ให้เป็นบิลค่าไฟฟ้าละกัน
อ่าใช
แล้วก็ไปดูตรงค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติอยู่แถวๆนี้นะคะ
่ ใช่ค่ะ
แล้วพิมพ์มาว่าของคุณอะเท่าไหร่ต้องตรงกับบิลนะ
เท่าไหร่ อ่าใช่
ตรงกับบิลนะหุยเราเล่น
แล้วก็ไวที่สุดสองท่านแรกนะคะอืม
ง่ายมากเลย นะ
อืม
ถ่ายบิลค่าไฟฟ้ามาลงเขียนค่า เอฟ ที มาแต่ว่าค่า เอฟ ที นะไม่ใช่ค่าอื่นนะพิมพ์ตัวเลขอื่นมาผิดนะอ่า
อ่า ค่ะ ค่าไฟฟ้าผันแปรแล้วก็วงเล็บว่า เอฟที
เอฟ ทีนะคะอ่า
นะคะอ่ะก็ลองดูกันว่าใครจะเร็วที่สุดนะคะ
สองท่านแรก ตอบถูกนะตรงกันไวที่สุดเราแจกไปเลย
อ่า
power bank นะคะท่านละหนึ่งอันท่านละหนึ่งอันนะคะ
ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะไม่สามารถ
ไม่สงวนสิทธิ์อะไรเลยนะ
ย้อนหลังได้ใช่
ใครที่เคยได้รางวัลจากรายการเราไปแล้วเล่นได้หมดเลยงวดนี้เรารีเซ็ตแจกให้ใหม่เลยนะคะอืมอ่ะทีนี้มาดูนะคะเล่นกันเข้ามาเฉพาะตอบเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในไลฟ์สดไม่มีคนตอบถูกไม่มีใครมาตอบยกผลประโยชน์ไปคราวหน้าเลยนะ
แป๊บเดียวค่ะดิฉันรายการของเรานี่แบบว่ามาร่วมสนุกกันเร็วมากอ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็มากันแล้วนะคะ
อืม ไวมากใช่ไหม ไวมากนะคะ อ่ะ อ่ะ วันนี้มาพูดคุยเรื่องดีๆกันดีกว่านะ
เบาๆนะวันฮาโลวีนแบบนี้เนาะ
ใช่ ดิฉันไม่อยากเครียดแล้วเราโหเราเสนอแบบข่าวสารเรื่องพลังงานแบบเครียดๆไปเยอะแล้ว
มาฮาโลวีนแล้ว
วันนี้เอาแบบเรื่องรักโลกมากดีกว่านะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะก็ทางธุรกิจโคคาโคลาในประเทศไทยอาจจะงง
อืม อืม กลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทย
ถ้าบอกว่าเป็นแบรนด์โค้ก
โค้ก โค้ก
อ่าโค้กเครื่องดื่ม
อืม C O K E โค้กนะ
โค้กนี่แหละใช่โคคาโคล่าเนี่ยนะคะ
อ่า
อ่าซึ่งกลุ่มบริษัทเขาเนี่ยก็จะมีบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะบริษัท
อ่า
หาดทิพย์จำกัดมหาชนบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดนะคะ
อ่า ร่วมกันเป็นกลุ่ม
ใช่เขาเปิดตัวบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าแต่ว่าไม่รวมฉลากแล้วก็ฝาขวดนะคะ
อ่า อ่า
ก็จะเริ่มจากโค้กรสชาติ original แล้วก็โค้กสูตรที่ไม่มีน้ำตาลขนาดหนึ่งลิตรนะคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้ววันนี้
มีแล้วเป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลใช่ไหม
ใช่
อืมนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการทำกิจกรรมเชิญชวนผู้บริโภคให้
ค่ะค่ะ อืม อืม อืมค่ะ อืม
คืนขวดโค้กด้วยเพื่อเอาไปทำเป็นขวดใหม่
อืม
นะอืม
เห็นบอกว่าตอนนี้กว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
โคคาโคล่าจะมีผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งแบรนด์ที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากพลาสติก
อ่า
พี อี ที
ค่ะ
รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่า
อ่าที่ไม่รวมฉลากแล้วก็ฝาขวดนะ
ค่ะ ค่ะ
มีในอินโดนีเซียในเมียนมาเวียดนาม แล้วก็ล่าสุดคือในไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วการใช้บรรจุภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ย คือมันสอดคล้องกับเป้าหมายในระดับโลกของโคคาโคล่าเลยนะ
อืม
ที่ต้องการส่งเสริมความยั่งยืน แล้วก็มุ่งที่จะทำให้บรรจุภัณฑ์ของโค้กเนี่ยสามารถที่จะรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภายในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลอย่างน้อย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
ค่ะ
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะ ก็คือขวดโค้กเนี่ยหรือบรรจุภัณฑ์ของโค้กเนี่ย
ค่ะ
รีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ step แรก
ภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอืม
อ่า แล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อืม
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งในประเทศไทยเราเองนะคะขวดโค้กเนี่ยที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งต้องย้ำว่าไม่รวมฉลากแล้วก็ฝานะคะ
อืม อือฮึ
ก็จะผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนะคะจากบริษัท
ค่ะ
Envico จำกัดนะอ่า
ซึ่งบริษัท Envico เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า
ค่ะ
จี ซี นะคะเขาทำธุรกิจเรื่องของการรีไซเคิลพลาสติกอ่า
ค่ะ อืม ซึ่งอันนี้แหละเราจะมั่นใจได้นะคะ เพราะว่าเขาผ่านการรับรองความปลอดภัยด้านอาหาร
ค่ะ
โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทยนะคะแล้วก็ยังตรงมาตรฐาน
ค่ะ อืม
การผลิตสินค้าระดับโลกของโคคาโคล่าด้วยนะคะก็จะมั่นใจได้นะคะ
ค่ะอ่า อือฮึ ซึ่งจริงๆอ่ะทาง อ่า คุณสรุตวิทยารุ่งเรืองศรี ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์การสื่อสารและความยั่งยืนของบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดเนี่ยเขาบอกว่า เอ้ย โคคาโคล่าเนี่ยเขาก็รู้ดีนะว่าตอนเนี้ยปัญหาไอ้ตัวขยะพลาสติกในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็ซับซ้อนมาก
เยอะใช่ค่ะ
เราจะเห็นนะไอ้ไมโครพลาสติกที่มันอยู่ในตัว ตัวน้องเต่าน้องปลาอะไรเงี้ย แล้วบางทีเรามาบริโภคเนื้อปลา
อืม ค่ะ
เหมือนเราทานไมโครพลาสติกเข้าไปด้วยนะ
ไปด้วยค่ะ
บางทีขยะพลาสติกมันลงทะเลไง
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเลยในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม
แล้วก็ทางโคคาโคล่าเองเนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นนะที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์พลาสติกอย่างครบวงจรในประเทศไทยเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยทุ่มเทการทำงานในการออกแบบนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์นะคะที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ไม่รวมฉลากแล้วก็ฝาขวดนะคะ รวมไปถึงการขยายแคมเปญการเก็บคืนบรรจุภัณฑ์เพื่อนำไปรีไซเคิลให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้บริโภคใช่ไหม
อืม
อืมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณณัฐนันท์ศิริลักษณ์ กรรมการผู้จัดการของบริษัท Envico จำกัดเองเนี่ยก็บอกว่า คือเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่า
อืม
Envico เนี่ย
Envico เป็นบริษัทในกลุ่มของจีซี
เป็น ของจี ซี
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค ก็หลังจากที่เอาขวดพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ย
อืม
เอามารวบรวมเนี่ยจากพันธมิตรทั้งหมด
ค่ะ
ก็เอามาผ่านขั้นตอนการแปรรูปต่างๆนะคะ
อืม
พัฒนาให้กลายเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง ทัดเทียมกับ
อืม เม็ดพลาสติกใหม่เลยอืมค่ะ
อืมใช่นะคะภายใต้แบรนด์ Inno Eco นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีการรีไซเคิลและกระบวนการผลิตมาตรฐานอันทันสมัยจากยุโรปนะคะ ที่สามารถสอบกลับมาถึงที่มาของพลาสติกใช้แล้วเนี่ย
พลาสติกใช้แล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอืมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ไม่ใช่ได้แค่อย.ของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า เป็นรายแรกของประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยสัมผัสอาหารด้วยพลาสติกใช้แล้วได้นะ เป็นฟู้ดเกรดนะคุณ
ค่ะ
อ่า
อืม
ดังนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยแก้ปัญหาขยะในไทยด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่ The Mall Group เองเนี่ย
อืม
โดยคุณณัฐ ณัฐสมนนะคะ วงกิติพัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่การตลาดของ The Mall Group จำกัดเนี่ยก็บอกว่า The Mall Group คือ Green Mall นะ
อืม
อา Green Mall เลย
อืม่ ค่ะ Green Retail ค่ะ
Green Retail Green Retail นะคะ
ค่ะ
ที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะ ภายใต้แนวคิด อี เอส จี มาตลอดเลยนะคะ
อือฮึค่ะ
สำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมฝาและฉลากเนี่ยภายใต้โครงการโค้กคิดเพื่อโลกเนี่ย คือ The Mall Group เองเนี่ยเขาก็อยากจะสนับสนุนโครงการนี้นะ
อือฮึ
ด้วยการจัดวางพื้นที่เลยนะ
ค่ะ
ขวดโค้กยักษ์บริเวณหน้ากูเม่มาร์เก็ตที่ ดี เอ็ม Quartier นะรู้จัก
ค่ะ
ดี เอ็ม Quartier ไหมอืมนะคะเพื่อที่จะเป็นจุดรับวัสดุรีไซเคิลใช่ไหมที่คุณกัญญาบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมการคัดแยกบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วด้วยนะคะเขาทำอะไรบ้างอะคุณอืม
อืม ค่ะ ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการแยกขยะเพื่อรีไซเคิลนะคะก่อนที่จะมีการเปิดตัวบรรจุภัณฑ์โค้กที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลนะคะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ก็มีการส่งเสริมนะคะให้ผู้บริโภคเนี่ยแยกขยะและก็วัสดุรีไซเคิลเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ
อ่า
ผ่านแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Task Lucky นะคะ
อ่า
ซึ่งดำเนินการมาเป็นปีที่สามแล้วนะ
ค่ะอืม
ผ่านความร่วมมือกับ Task Lucky Startup นะคะเพื่อสิ่งแวดล้อมนะเป็นการ
อ่า อืม
ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
หันมาแยกขยะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะก็สามารถ
อืม คือให้แยกขยะรีไซเคิลออกจากขยะทั่วไปเอาแยกมาก่อนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็สามปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงการเนี้ยสามารถเก็บคืนขวดพลาสติกเพชรนะคะได้มากกว่า
ค่ะ
เจ็ดแสน ขวดแล้วนะคะแล้วก็มีเป้าหมายจะให้ถึงหลักล้านขวดภายในปีนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแคมเปญนี้ผู้บริโภคเนี่ย
อืม
สามารถส่งวัสดุรีไซเคิลต่างๆนะคะแบบไม่จำกัดแบรนด์ด้วยนะ
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นขวดโค้กอย่างเดียวอืม
ไม่จำเป็นต้องโค้กเท่านั้นนะคะ ผ่านจุดรับวัสดุรีไซเคิลเนี่ยหกสิบสี่จุดทั่วกรุงเทพนะและยังมีที่ภูเก็ตอีกห้าจุดนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็เริ่มมาแล้วจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เลยนะคะ
ได้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ
ใช่ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะได้ร่วมสนุกด้วยนะ
อืม ได้ลุ้นรางวัลด้วยเออ
อ่าลุ้นรับรางวัลด้วยนะคะเป็นของรางวัลสนับสนุนจากโคคาโคล่ามูลค่ามากกว่าสองล้านบาททีเดียวนะคะ
อืม เฮ้ยเราไปหย่อนกันบ้างดีไหมไปหย่อนขวดโค้กใหญ่กันบ้างดีไหมอืม
ได้นะใช่ค่ะก็เป็นการ
อืม
ช่วยโลกด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าแคมเปญโค้กคิดเพื่อโลกกับขวดพลาสติกรีไซเคิล
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่รวมฉลากแล้วก็ฝาขวดเนี่ยเขาบอกว่าก็พยายามสื่อสารให้ถึงประชาชนให้มากที่สุดนะเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลย
อือฮึ อืม อืม ค่ะอ่า อ่า
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
นะคะ
แล้วก็โค้กคิดเพื่อโลกไปแล้ววันนี้รายการรายการของเราเนี่ยเอ่อ
อืม
เอ่อคิดเรื่องค่าไฟกันบ้างนะอย่าลืมนะคะกิจกรรมต่อกันเข้ามาโชว์บิลค่าไฟนะคะแล้วก็ไปเล็งเลยว่าค่าไฟฟ้าผันแปรหรือ
อ่า อ่าอืมย้ำก่อน ค่ะ
เอฟ ที เนี่ยในบิลค่าไฟงวดล่าสุดของท่านอยู่ที่เท่าไหร่ต้องเป็นบิลค่าไฟที่ค่า เอฟ ที ลดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพิมพ์มาว่าเท่าไหร่อ่า
ค่ะ
ใครตอบถูกไว นะได้ไปเลย คนละหนึ่งรางวัลสองท่านแรกเราแจก
สองท่านแรกใช่
อะไรนะ power bank ใช่ไหมอ่าแบตเตอรี่สำรองนะ
ใช่ค่ะแบตเตอรี่สำรองค่ะ
เฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นพอจบไลฟ์สดปุ๊บเราตัดเลยนะมีคนได้รางวัลไม่ได้รางวัลยกยอดเลย
อืม <laughs>
<laughs> แจกเฉพาะในรายการเท่านั้นนะคะ
ค่ะก็ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ
อืม อ่ะแล้วก็ อ่ะมาดูเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าบริษัท
ค่ะ
Global Green Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี จี ซี เนี่ย
อืม
เขาได้รับรางวัลระดับ Silver นะคะโดยได้รับผลการประเมินใน top ยี่สิบห้าเอ่อระดับ top ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะจาก EcoVadis นะคะผู้ประเมินด้านความยั่งยืนของธุรกิจที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอกย้ำความมุ่งมั่นของผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมระดับโลกนะคะ โดย จี จี ซี เนี่ยเขาสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยได้ตลอดเลยทุกภาคส่วนธุรกิจด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
รวมถึงสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของโลกและการดำเนินงานของบริษัท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย จี ซี เนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จเนาะได้รับรางวัลนะระดับ
อือฮึ
Silver นะคะผลการประเมินในระดับ top ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะ
อืม ค่ะ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ขั้นพื้นฐานนะ
ค่ะ
ซึ่งผ่านการประเมินเขาจะต้องมีการประเมินนะ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด
เยอะจริงๆ
ด้านความยั่งยืนนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคัดเลือกมาแล้วก็ได้นะ
ค่ะ อา ค่ะ
ต้องมีมาตรฐานการประเมินที่ชัดเจนนะคะครอบคลุมสี่มิติเลยนะระบุชัดเจนเลยสิ่งแวดล้อม
อา ค่ะ อันนี้สำคัญ
แรงงานและสิทธิมนุษยชนจรรยาบรรณธุรกิจแล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกณฑ์การประเมินดังกล่าวเนี่ยอ้างอิงจากมาตรฐานด้านความยั่งยืนในระดับสากลด้วยนะมันจะมีหลักสิบประการของ
อืม
ยู เอ็น Global Compact International Labor Organization ไง
ค่ะ
อ่านั่นแหละมีหลายองค์กรมากเลยที่แบบ
คือมาตรฐานสากลจริงๆนะเนี่ยอืมค่ะ
อืมนะคะ อ่ะแล้วก็ ปิดท้ายกันด้วยข่าวไทยออยล์ไหมข่าวไทยออยล์ก็ดี
ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อีกนิดนึง
อ่ะ
อย่าลืมนะ ใครเข้ามาเล่นเกมหรือยังวันนี้ เล่นกิจกรรมหรือยังโชว์บิลค่าไฟ
อืม
ไปดูในบิลค่าไฟนะคะ ค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที นะ
อืม
ในบิลค่าไฟของท่านเดือนนี้นะ ซึ่งเป็นบิลเดือนที่ค่า เอฟ ที ลดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปบิลค่าไฟมา
เดือนตุลาคมนะอืม
แล้วก็พิมพ์มาว่าค่าไฟฟ้าผันแปรของบิลเนี้ยเดือนเนี้ยเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อ่า เท่าไหร่
ไม่ต้องเอาค่าไฟของที่บ้านมานะ
ไม่เอาค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า
เอาแค่ค่าไฟฟ้าผันแปรนะคะ
เอฟทีนั่นเองตัวเดียวนะ
อ่า ใช่ค่ะ
พิมพ์มาในไลฟ์สดถ่ายรูปบิลค่าไฟมาด้วยนะ
อ่า
อ่า ถ้าใครเบลอชื่อที่อยู่ได้ก็เบลอมานะคะ
ได้ ค่ะ
ในบิลค่าไฟอะไรเงี้ย
อืม
สองท่านแรกนะคะ ที่หาค่า เอฟ ที เจอ แล้วเป็นค่า เอฟ ที ที่ลดแล้ว
อืม
สำหรับงวดบิลเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็รับไปเลยนะ ไวที่สุดนะ ตอบถูกที่สุด ไวที่สุด สองท่านแรก รับไปเลย power bank นะคะ ท่านละหนึ่งอันนะคะ
อือฮึค่ะ
เราจะเล่นกิจกรรมเฉพาะแค่
ในไลฟ์สดเท่านี้เท่านั้น
ไลฟ์สดใน
ใช่
รายการนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
หมดเวลาไลฟ์สดปุ๊บเรา
คือถ้า จบก็จบเลยเราจะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเราจะประกาศผู้โชคดีเลย
จบเลยนะ ตัดเลย อ่า อ่าใช่นะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะ ปิดท้ายได้แล้วคุณกัญญาค่ะ
อ่ะไปปิดท้ายนะคะที่ทางบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะโดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณบัณฑิตธรรมประจำจิตนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทางบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะก็มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทนะคะให้กับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเป็นผู้แทนในการรับมอบนะคะก็
อือหือ อืม
เพื่อเป็นการสมทบทุนนะคะในการสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราชนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับใช้เป็นศูนย์กลางการดูแลรักษาผู้สูงอายุอย่างครบวงจรเลยนะคะรวมถึงเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติแลกเปลี่ยนความรู้นะคะของคณาจารย์นักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไปในการที่จะมาดูแลผู้สูงอายุเพราะว่าต่อไปเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เอ๊ะ ยังทันไหม โค้งสุดท้าย อย่าลืมนะ
อ่า
เล่นกิจกรรมกับเรานะคะ
ค่ะ
แต่อีกแป๊บเดียวเลยนะใครเล่นตอนนี้ต้องไวมากเลยนะ
ใช่ ค่ะ อืม
ถ่ายบิลค่าไฟมา
ค่ะ
เราหาว่าในบิลค่าไฟของท่านเนี่ย ค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า พี อยู่ตรงไหน
ค่ะ
เราพิมพ์มาว่าเท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่ <laughs> ค่ะ
สำหรับคนที่ตอบถูกสองท่านแรก ได้รับรางวัลและเร็วที่สุดนะ
ค่ะ
เร็วที่สุดนะ
พร้อมโชว์บิลค่าไฟด้วยนะอืม
ต้องโชว์เลยนะ ต้องครบนะ
ค่ะ
ต้องเงื่อนไขนะ โชว์บิลค่าไฟ
ค่ะแล้วก็ตอบให้ถูก
พิมพ์ค่า เอฟที มาว่าเท่าไหร่
อืมตรงกัน
แล้วต้องเป็นค่า เอฟ ที ที่ลดแล้วนะ
ค่ะ
อ่า ที่ลดแล้วนะ
อืม
บางคนเอามาใช้บิลเดือนก่อนไง
ไม่ได้นะเรารู้ <laughs> ค่ะเออ
ค่า เอฟ ที ยังไม่ลด เรารู้ไงเพราะว่าบิลเดือนก่อนค่า เอฟ ที เท่าไหร่เราเห็นไง
ใช่ค่ะอืม
แล้วก็ค่า เอฟ ที ในบิลกับที่พิมพ์มาจะต้องตรงกันนะ
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์มาเลยว่าเท่าไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะ ใครตอบถูก ถูกต้องที่สุดไวที่สุดสองท่านแรกนะ
อืม
เนี่ยจะมีเวลาถึงเราเครดิตรายการเนี่ยเนาะจนจบเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดจบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแจก power bank นะ
แล้วก็ใช่
ท่านละหนึ่งอันนะคะ
เวลาก็ ค่ะ
ก็ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืม
อืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะในทุกช่องทางของ Energy Time Online แล้วก็ Thai News ขีดออนไลน์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะ
อืม
เอ่อ Facebook Fanpage
ค่ะ
อ่า YouTube Channel
Instagram Twitter Podcast แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะทุกช่องทางเลย
Instagram TikTok อ่านะคะ อ่ะวันนี้ เราสองคนก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน